สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมือหมากมอต้นท้าชนมือหมากมอปลาย วันนี้มือหมากมอต้นนะครับ ขอปะทะกับ หมากฮอตขั้นเทพระดับมอปลาย กระดาษที่หนึ่งเลยครับ วันนี้จะเป็นอย่างไร มือหมากมอต้นท่านนี้ ฝีมือระดับมือหมากมอต้นนะครับ เป็นผู้บริหารที่สำนักงานแห่งหนึ่งวันนี้ว่างนะครับ ก็ลงปะทะกับหมากฮอตขั้นเทพ ที่ใช้นามว่า ยูอิ นะครับ มือหมากมอปลาย กระดานที่หนึ่งเป็นอย่างไรนะครับ ก็เรียกว่า รักษาแดนกลางไว้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับ มือหมากมอต้นนะครับ ผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับก็ ลุ้นต่อไปครับ ว่าจะสามารถผ่านขั้นเทพได้ไหม ไปได้สวยครับ ไปได้สวย โอ้นี่ก็ แลกกินสองครับ สวยมาก กระดานนี้ขั้นเทพหมดแล้วครับ จะแก้ไขยังไงขั้นเทพ มือมาระดับม.ปลายนะครับสำหรับกระดานนี้ตามที่โปรแกรมจัดให้ครับ เรียบร้อยแล้วกระดานที่หนึ่งนะครับ มือหมากมอต้นขึ้นนำ 1-0 ครับ มาชมกระดานที่สองต่อไปเลย เป็นกระดานสุดท้ายด้วยครับ วันนี้เล่นสองกระดาน ดูเต็มอิ่มเลยนะครับ มือหมากมอต้นท่านนี้ ก็มาหลายครั้งครับ ทุกครั้งที่มาก็แสดงฝีไม้ลายมือไม่ใช่ธรรมดา กระดานที่สองก็ไปได้สวยครับกำลังไปได้สวย ขยับเข้าไป ขั้นเทพทำยังไงครับ ให้กินอย่างนี้ก็ ไล่กินต่อดีครับ แทรกเข้าไป แทรกเข้าไป สกัดไว้ ไม่ให้ล่วงล้ำเข้ามา ขั้นเทพต้องระมัดระวัง มือหมากมอต้นก็ระวังเหมือนกันครับ ใครจะเพลี่ยงพล้ำก่อน โอ้ ถึงขั้นนี้ก็ไปไกลแล้วครับ แลกกินสอง หลบสิครับ อย่างนี้ก็ กินคนละตัวดีไหม กินคนละตัวเลยครับ ภาษีดีกว่าอยู่แล้ว นี่ครับ ขั้นเทพก็ไม่กล้าที่จะเข้าฮอต เมื่อไม่กล้าฮอตมาอย่างนี้ก็โดนนะครับโดน นั่นนะครับ แลกให้กินแล้ว ขั้นเทพ เรียบร้อยแล้วครับ จบเกม มือหมากมอต้นชนะขาด 2-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ